Traffic Channel T V Online.
ดรอนัญญาธนปติญญากุล คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้รับเกียรติเป็นประธานในการเปิดงานตลาดส่งสุข SME ของดีทั่วไทย ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจ SME โดยมีนางสาวสกุลทิพย์ไส้เฮงนายกสมาคมส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจ SME ร่วมเปิดงาน ณ ศูนย์การค้า MBK Center ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญในการรวบรวมสินค้า อาหาร ผลิตภัณฑ์ และนวัตกรรมจากผู้ประกอบการ SME จากหลากหลายภูมิภาคของประเทศ ซึ่งทั้งหมดเป็นของดีของเด่นที่สะท้อนถึงภูมิปัญญา ความคิดสร้างสรรค์และอัตลักษณ์ท้องถิ่นของประเทศไทยได้เป็นอย่างดี ในโอกาสนี้จึงขอเชิญชวนภาครัฐและภาคเอกชน ร่วมมือกันในการหาแนวทางเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการ ให้สามารถดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนและเติบโตไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและเข้มแข็งในอนาคต ซึ่งสินค้าของดีของเด่นมีมากมายอาทิเช่น ร้านแชมพูสมุนไพรไพรไทย เป็นสินค้าแชมพูและทรีทเมนต์สมุนไพรสารสกัดจากธรรมชาติ ลดผมร่วงบำรุงผม ซึ่งผู้ออกบูธคือคุณยุวนันท์อุตรุณ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง แปด เก้า สี่ หก เก้า หรือจะเป็นสินค้าประเภทสกินแคร์ที่ร้าน เอ็ม ไอ เอ็ม Coslab สามารถติดต่อได้ที่คุณพนาวัน ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สี่ และยังมีกระเป๋าผ้าไหมสวยๆที่ร้านซิวลัดดา ติดต่อได้ที่คุณจิตรลัดดาท้วมประถม ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ยาสีฟันสมุนไพรนกไทยและผลิตภัณฑ์สมุนไพรอื่นๆ ที่ร้านนกไทย สามารถติดต่อได้ที่คุณอัมภัยอินทรปัก หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด หก ห้า สี่ ห้า สี่ ชามารวย ชานานาชาติ ชาไทยเชียงราย ชาใต้สตูล ชามาเล ชาพม่า ชาอินโด ชาอินเดีย ชาทิเบต สามารถติดต่อได้ที่คุณวชรศักดิ์ลาบล้นเหลือหลาย ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า แปด หก ห้า แปด สาม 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 ถ้าหากหิวหาอะไรรองท้องได้ที่ร้านไอติมอารมณ์ดี ไอศครีมมะพร้าว ไอศครีมมะม่วง ไอศครีมทุเรียน ข้าวเหนียวมะม่วง มะม่วงปั่น มะพร้าวปั่น และก็มะพร้าว สามารถติดต่อได้ที่คุณวัชรีพรนันทรักษา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หก เก้า สาม เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หรือที่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ หก เก้า ที่ร้านอินดี้บูมีงานมัดย้อมสีจากธรรมชาติ สามารถติดต่อได้ที่คุณธัญพัฒน์จันจิรจิต และคุณเพ็ญพิมลจันจิรจิตที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก ก้า หก
ย้อมสีเสื้อเสื้อผ้านะครับ
ห้าหกห้าเก้า แปดสามเก้า
มาดูได้เลยครับสดๆเลยครับสี
ที่ร้านมอนดาราสินค้าชุดและผ้าไหม
สีค่ะ วันนี้นำเสื้อผ้าไหมที่เราออกแบบเอง
สามารถติดต่อได้ที่คุณรัศมีวดีสอนแก้วที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์
นะคะ มาโชว์ในงาน SME
เก้า ศูนย์หก สี่ห้าสอง
ที่ MBK Hall ชั้น
เก้าสองเก้า ร้านเวลเนสเอเวอร์เคสเป็นผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์สินค้าประเภทมะระขี้นกอบสมุนไพรกรอบ
เรานะคะ อัมพวาของอร่อยค่ะมีผลิตภัณฑ์นำเสนอนะคะคือส้มโอขาวใหญ่อัมพวาค่ะแล้วก็มีกรอบนะคะ
บะจ่างเยาวราชโอท็อปของดีจากอัมพวา
นี่ค่ะ เป็นสมุนไพรแท้ๆนะคะ สมุนไพร
มีกรอบสมุนไพรสามรส
ชนิดนะคะ ของอร่อยค่ะ
ส้มโอขาวใหญ่อัมพวาหวานหวานกล้วยหักมุก
แล้วก็มีนะคะยิ่งไปกว่านั้นนะคะ มะระขี้นกนะคะเป็นสมุนไพรที่ดีเพื่อสุขภาพค่ะถ้าสนใจนะคะ
เผือกหอมเพชรบุรีมันม่วง ไข่มันเบรกแตก น้ำมะพร้าวน้ำหอม
มาที่ศูนย์แปดหนึ่งสี่แปดแปดสี่สองศูนย์สาม
เม็ดมะม่วงหิมพานต์เผาโบราณขนาดจัมโบ้
วันนี้เรามาจำหน่ายที่มาบุญครองชั้นจีนะคะมาได้ค่ะถึงสองทุ่มค่ะสวัสดีค่ะ
สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์เก้าเก้า สาม เก้า หก สอง สอง หก เก้า หรือจะเป็นร้าน Light Body Oil สินค้าประเภทน้ำมันงาม่อนสกัดเย็นแบบ soft gel fish สบู่หอมงาม่อน โลชั่นหอมงาม่อน ผู้ที่ออกบูธได้แก่ นายทักษกร นางสาวณัชชาทวีกิจสุริยา ติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า หก และยังมีกิจกรรมดีๆระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อย่างมากมายอาทิเช่น หนึ่ง สอนย้อมผ้าด้วยเปลือกมังคุดจากร้านอินดี้บลูฟรี สอง นวดหน้าจากบูธของนกไทยฟรี สาม สอนสร้างอาชีพจากการทำข้าวเหนียวมะม่วง สอนทำข้าวเหนียวมะม่วงแบบมืออาชีพ สอนเทคนิคการปอกมะม่วงไม่ให้ดำเร็ว
สวัสดีค่ะพบกับเจ๊ปุ๋ยไอติมอารมณ์ดีนะคะที่ตลาดส่งสุข
สอนโดยเจ๊ปุ้ยเจ้าของร้านไอติมอารมณ์ดี ฟรีเช่นกัน
SME ของดีทั่วไทยค่ะ
สี่
จัดขึ้นแค่สามวันนะคะที่
ตรวจสุขภาพด้วยเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยสี่เครื่อง
มาบุญครองเซ็นเตอร์ค่ะวันที่ สิบเอ็ด
ฟรี ห้า พิเศษสุดมายากลจากสถาบันมายากลนานาชาติให้ชมแบบฟรีๆ
ข้าพเจ้า
วันนี้นะคะก็เป็นงานตลาดส่งสุข SME ของ
ขอบคุณมากค่ะดนตรีมีใครสนใจ
ทั่วไทยนะคะ
บ้างไหมคะ
ซึ่งเราได้เอา
แล้วก็จัดการ
ผู้ประกอบการมา
ว่าโลกปัจจุบันนี้ต้องใช้โซเชียลมีเดีย
ออกบูธจำหน่ายสินค้าโดยไม่ได้คิดค่าพื้นที่นะคะไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
อ่าครับ ถ้าถ้าดูธีมเลยเนี่ยคือโรงเรียนเนี่ยจะมี crisis ชัดๆอยู่แล้วนะครับใน
เราได้ ช่วยเหลือผู้ประกอบการที่
รอบที่ผ่านมาคือโควิดแหละนะครับเพราะว่าพอโควิดปุ๊บมันโรงเรียนที่เคยมีเป็น
รายย่อยและ ขนาดกลางนะคะ ขนาด
แล้วก็พนักงานเราค่อนข้างเยอะคนเราเยอะเพราะว่าเครื่องจักรหลักสำคัญคือครูเนี่ย
กลางและขนาดย่อมนะคะซึ่ง เขาจะต้อง
เพราะฉะนั้นเงินเดือนเนี่ยต้องจ่าย
พึ่งพา รัฐบาล ซึ่งรัฐบาลก็อาจจะพึ่งพาได้น้อยช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะคะคือไม่ดีมาหลายปีแล้วเนาะ
สามเดือน คิดดูว่าคนถ้าคนสักไม่ต้องเยอะเอาแค่ร้อยสองร้อยคนเนี่ย เดือนหนึ่งหลายล้านบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปล่อยโรงเรียนไม่ได้หลายเดือนสามสี่เดือนก็เป็นหลัก
แต่ว่า มี MBK Center และสมาคมการค้าส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจ
พอสมควรนะครับแต่ว่าเราก็ transform ตัวเองได้ค่อนข้างเร็วต้องบอกอีกนิดนึงว่าเมื่อกี้ที่
เอส เอ็มอี ได้เล็งเห็นปัญหาของ ผู้ประกอบการเราจึงได้จัด
เสียงมันวิ่งวิ่ง
บูธให้ขายฟรีในพื้นที่ต่างๆไม่ใช่เฉพาะที่ MBK นะคะก็ที่อื่นๆด้วย
เอ่อครับ ต้องบอกนิดนึงว่าประเด็นก็คือ ตัว ตัว
โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ตัวผมเองเมื่อกี้ผมบอกว่ามีธุรกิจโรงเรียนดนตรีธุรกิจที่สองคือ
ได้เลยค่ะขอบคุณ
Lean Business Design เนี่ยเราทำออนไลน์
ในงานนี้ฮะพอดีก็
และเราเป็นเจ้าที่ทำตลาดออนไลน์มาตั้งแต่แรกๆของประเทศไทยตั้งแต่สิบยี่สิบปีก่อน
ท่านนายกนะ สมาคมก็ได้ประสานงานกับทาง MBK
นะฮะ ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีความคุ้นเคยกับการทำออนไลน์พอสมควรเรายังมูฟตลาดบางตลาดนะครับขอเอ่ยไม่เอ่ยชื่อ
ถือว่าเป็นโอกาสดีฮะได้ช่วยสนับสนุนให้ SME ไทยเนาะ ได้มีโอกาสได้แสดงสินค้า
นะครับแต่ว่าเป็นของเราประมาณห้าตลาดที่เราทำออนไลน์และทำ Delivery
แล้วก็ได้พบปะกันนะฮะ เพราะในจุดนี้เองเนี่ยเป็นจุดที่ MBK
แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตั้งแต่ประมาณ
มีคนมาใช้มาซื้อของอะไรเนี่ย
น่าจะสิบห้าปีเกิน นะครับน่าเขาเป็นแรกๆของเมืองไทยเพราะฉะนั้นเนี่ย
เกือบแสนคนในต่อวันนี้ฮะ
ในความคุ้นชินกับการ transform ตัวเองอ่ะ
มันเป็นโอกาสที่ให้ทั้งชาวไทยและต่างชาติก็ได้เห็นสินค้าด้วย
ของของทางบริษัทเราค่อนข้างเร็วเพราะเรามีตัวนี้ support มาตั้งแต่ต้น
แล้วบางทีใครมา
นะครับย้อนกลับมาที่ตัวของ
พบปะสินค้าแล้วยังจะได้เป็นตัวแทนสินค้า
กระบวนการในการที่จะปรับรูปแบบธุรกิจอันนี้สำคัญมากเลยคือผมจะบอกว่าตัวธุรกิจของเกือบทุกรายเนี่ย
แนะนำกันไปต่างจังหวัด แล้วชาวต่างชาติอาจจะออกไปต่างประเทศด้วยนะฮะ
ของเรา
ตอนนี้เรา
ตอน
ก็มีออก
ก็มี
โควิดเนี่ย
ไปต่างประเทศเยอะแล้ว
นะ
ภาษาของนักการ
ดี
พี่ทิพย์
ตลาดเรา
มากเลย
กล่าวกล่าวเรียนเชิญไอซ์มี
บอกว่ามันมันเชง มันเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงสิ้นเชิงนะครับ
รายย่อยที่ยังไม่ได้เข้าของสมาคมมามา
ท่านเคยมี mindset
สมาชิกของ
ก็ท่านใดอยากจะมาจำหน่ายสินค้าอยากจะมาร่วมกับสมาคมการค้าส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจ
ไหมว่าท่านจะไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวขาหมูบางรักด้วยกัน วิธีถ้าเราอยากกินข้าวขาหมูบางรักเราทำไงฮะ ขับรถไป
เรียนเชิญนะคะติดต่อมาได้ศูนย์หกห้า
หรืออยากจะกินอะไรที่ตรงตลาดบางพลูเราทำไงครับ ขับรถไปใช่ไหม
หกเก้าเจ็ดแปดสองเก้าสองสกุลทิพย์ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่กินนมนมสดทำไง
ค่ะ
ก็ต้องแวะไปใช่เพราะมันมาที่จอดรถแสดงว่าของจริงนะรู้
อยากให้กำลังใจสมาอาเซสบีรายย่อยแต่ละท่านนิดนึงค่ะ
นะครับประเด็นก็คือ
ผมว่าเอส เอ็มอี ทุกคนที่มาที่นี่นะฮะ
ปัจจุบันเราทำไงครับ
เราก็ได้มาพบปะกันแล้วก็ช่วยเหลือกันนะฮะ
มันเปลี่ยน mindset ไปหมดเลยนะ สิ่งที่มันเปลี่ยนมากๆของของกระบวนการในการที่มัน transform ตลาดคือเปลี่ยน
ตอนนี้เป็นการ เราพยายามปรับตัวเองแล้วเข้าถึงสังคมแล้วก็สินค้ามากขึ้นเนี่ย
ในหัวเราเนี่ยครับ
ผมว่ามีโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆ
มันเปลี่ยนวิธีคิดโทษนะฮะมันไม่ได้เปลี่ยนแค่พฤติกรรมมันเปลี่ยนสันดานด้วย
นะเดี๋ยวจะช่วยพากันออกไปสู่ต่างประเทศมากขึ้นนะ
ตอนนี้เรา
ได้เลยค่ะ
นะ
เราอยากจะไปซื้อของใน
พี่ทิพย์ฝากขอบคุณ ร้านค้าที่มาร่วมงานนี้นะคะ
ร้านสะดวกซื้อสักแห่งหนึ่งที่เป็นตัวเลขไม่เอ่ยชื่อก็ได้
ก็ ขอบคุณอันดับแรกเลยเจ้าของพื้นที่นะคะ MBK Center
ท่านทำไงครับสมัยก่อนท่านทำไง
นะคะแล้วก็ผู้ประกอบการที่มาร่วมงานทุกท่านขอบคุณมากๆแล้วก็สื่อมวลชนด้วยค่ะ
เดินไปซื้อทุกวันนี้ทำไงครับเวลาอยู่บ้าน แล้วท่านติดนิสัยไหม
ขอบคุณค่ะ
Traffic Channel T V Online.